ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโส
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 5 กรกฎาคม 2558
ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ
วันนี้เป็นวัน ฉลอง พระใหม่นะครับ พระ
ภาเว
ปาร์ค
นะสตาโสติ
ซึ่ง เมื่อสักครู่นี้ได้ไปอุปสมบทที่วัดไทรทอง
ภ วันตุเต
อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็เมื่อทำพิธีฉลองพระครับก็ได้ ตักบาตรเรียบร้อยแล้วนะครับ พระใหม่ตักบาตรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่ใหม่นะกำลังใส่บาตรอยู่ <laughs> เจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่ใหม่กำลังตักบาตรอยู่ ครับตอนนี้ก็กำลังยกสำรับกับข้าวนะครับ ฉลองเพล นะ พระใหม่ ครับการอุปสมบทครั้งนี้ไม่ได้จัดงานทานเลี้ยงนะครับ ก็เป็นการ ปฏิบัติโดยนาคถือศีลแล้วก็ไปขออุปสมบท นะครับ โดยพระอุปัชฌาย์เจ้าคณะอำเภอเป็นพระอุปัชฌาย์แล้วก็ แขกเรือนะครับ ผู้มีเกียรติที่ บอกกันก็ตามมานะครับตามมาเพื่อจะฉลอง อุปสมบทในครั้งนี้ ครับก็ตั้งใจนะครับด้วยกุศล ตั้งใจรับกุศลด้วยกัน ก็มาจากไกลๆนะครับ จากสิงห์ ต่างจังหวัดนะ สิงห์บุรีแล้วก็ต่างอำเภอ นะครับ คนที่ เคยร่วมทำงานกับทางเจ้าภาพก็มี คนที่เคยร่วมทำงานกันกับทางพระใหม่ก็มีนะ
อันนี้เป็นลุงครับนี่ลุง
อ๋อนี่ลุงนะครับ นี่ลุงนี่หน้าตายังหล่อกว่าหลานนะ หล่อกว่าหลานอีกนะนาย <laughs> แต่ลุงอีกคนหนึ่งไม่ยอมออกกล้องนะลุงสมศักดิ์จุมณีนี่ไม่ค่อยออกกล้อง แต่ว่าเวลาไปเข้ากล้องอื่นๆเนี่ยชอบนะ ครับลองดูบริเวณรอบนอกครับรอบๆของบ้านเจ้าภาพนะครับ กับผลหมากรากไม้นะครับปลูกไว้สมบูรณ์ทุกอย่าง นะครับ เป็นขนุนละมุดมะปิงมะปรางมะละกอ มะนาวส้ม นะ มีรอบบ้าน เป็นพื้นที่สีเขียวนะ ภายในบ้านก็มีไม้ประดับหลายอย่างนะตั้งแต่ จันผานี่จันผากำลังออกดอกแล้ว จันผาแล้วก็พันไม้หอมนะรอบๆบ้าน นั่นก็มีเหลืองจันทบูรณ์ กล้วยไม้พันใหญ่พันยักษ์ กล้วยไม้ทั่วไปแล้วแล้วต้นจำปีนะต้นจำปีนี่ สูงใหญ่มาก ครับตอนนี้ก็ร่วมกันประเคนนะครับหลังจากนำถวายแล้วก็ประเคนพระละ
ไม่ได้รับ
ครับก็ในงานนี้ก็เป็นพวกกันกับทางเจ้าภาพนะโดยเฉพาะผอ.เกตเนี่ยนะรู้ว่ามีกับข้าวตั้งนะมาจองไว้ก่อนนะ แต่ว่าพอภูเดชกับพอ บาโมดนะบอกว่ามันขาดอะไรอยู่ไม่รู้บนโต๊ะเนี่ย <laughs> มันขาดอะไรเนี่ย
การนี้ก็ไม่กินหนัก ไปไหนก็ไปถ่าย
ครับก็ในตอนนี้ก็ขอ หยุดการพูดคุยกับทุกท่านไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ